สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับจะเป็นสูตรคำนวณสองตัวบนแบบสี่ชุดนะครับซึ่งเป็นสูตรเดิมที่ผมจะมาคำนวณไว้ชมกันสำหรับท่านผู้ชมที่ติดตามนะครับก็จะเป็นแนวทางงวดวันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งในส่วนนี้ก็จะเป็นสถิติที่สูตรเดินมานะครับสำหรับสูตรสองตัวสูตรนี้นะครับเดินมาสี่งวดติดนะครับในงวดที่สี่ที่ผ่านมานะครับสำหรับสูตรนี้ครับคำนวณออกมาได้สาม สี่นะครับ เลขที่ออกคือแปด สี่ สามนะครับสูตรนี้เข้าตัวกลับครับ มาที่ชุดนี้ครับสาม สี่ออกสี่ สามนะครับนี่คือสูตรสองตัวนะครับ ชุดสามตัวที่ ผมเน้นให้ไปนะครับก็จะเป็นสี่ชุดนี้นะครับ ทำได้เจ็ด สอง สี่ เจ็ด สอง ห้าทำได้เจ็ด สาม สี่ เจ็ด สาม ห้านะครับ สูตรหลักร้อยงวดที่แล้วหลุดนะครับ ที่เป็นสูตรนะครับปักหลักนะครับร้อยสิบหน่วยนะครับติดมาแค่สองสูตรนี้นะจะเป็นสิบหน่วยนะครับซึ่งมันเข้าตัวกลับนะครับ อ่านั่นคือสูตรนี้นะครับเป็นสูตรเดียวกันนะครับที่ผมจะมา คำนวณให้ดูกันสำหรับท่านผู้ชมที่ติดตามกันอยู่นะครับ งวดที่แล้วนะครับ ที่ผมเน้นสี่ชุดนี้ก็เพราะว่าชนสองสูตรนะครับ ก็ชนเน้นที่สี่ชุดนี้นะครับ อ่าซึ่งเลขที่ออกคือแปด สี่ สามนะครับสูตรนี้หลุดนะครับ ติดมาแค่สองสูตรจะเป็นสิบหน่วยนะครับซึ่งมันเข้าตัวกลับนะครับ นี่ครับหลักสิบได้สองกับสามหลักหน่วยได้สี่กับห้านะครับที่จะมาคำนวณให้ดูในคลิปนี้นะครับ สูตรนี้เดินมาสี่งวดติดนะครับในสามงวดแรกนะสูตรนี้มาสองตัวตรงนะครับ นี่ครับงวดแรกสูตรนี้นะงวดที่สูตรเริ่มเดิน นะครับได้หก สองออกเก้า หก สองครับ ในงวดที่สองครับทำได้สี่ สี่ออกศูนย์ สี่ สี่งวดที่สามครับทำได้สอง หนึ่งออกสอง สอง หนึ่ง งวดที่สี่ที่ผ่านมาครับ ทำได้สาม สี่ออกสี่ สาม นะครับออกไปสี่ สามนะครับ หมดแล้วนะครับสามตัวหลุดนะครับ อ่าสำหรับท่านที่สนใจนะครับสูตรเดิมนะครับที่เป็นเลขชุดสองตัวสูตรนี้อ่า มาคำนวณด่วนครับ อ่าซึ่งผมจะคำนวณให้ดูกันตั้งแต่ในงวดแรกที่สูตรนี้เริ่มเดินนะครับท่านที่เข้าใหม่ก็มาคำนวณเทียบดูครับ วิธีที่สูตรแรกครับเป็นสูตรหลักสิบนะครับ ในงวดแรกครับได้หกกับเจ็ดนะครับสูตรสองเป็นสูตรหลักหน่วยครับ เริ่มที่สูตรแรกครับนำหลักหลักแสนไว้หลักพันหลักสิบกว่าหนึ่งครั้งนะครับ บริสิบล่างหน่วยล่างแล้วก็บริหนึ่งคงที่ครับนี่คือวิธีคิดนะครับ เจ็ดบวกแปดเป็นสิบห้า สิบห้าบวกหกยี่สิบเอ็ด ยี่สิบหก บวกเก้า สามห้าบวกหนึ่งของจะสามหก ได้ตัวแรกคือหกนับเป็นหนึ่งเป็นเจ็ด ได้หกกับเจ็ดนะครับต่อมาสูตรสองครับเป็นสูตรหลักหน่วยครับ วิธีคิดสูตรสองครับหลักหน่วยบวกด้วยหลักสิบล่างหน่วยล่างแล้วก็บวกด้วยสองคงที่ครับ ห้าบวกห้าเป็นสิบ สิบบวกเก้า สิบเก้าบวกสอง คงที่ยี่สิบเอ็ดครับได้ตัวแรกเลขหนึ่งนับเป็นหนึ่งเป็นสอง นะครับจับคู่สองตัวที่ได้จะเป็น หกหนึ่ง หกสองครับจะได้เจ็ดหนึ่งและชุดเจ็ดสอง นะครับ งวดแรกที่สูตรนี้เริ่มเดินคืองวดที่ออกเก้าหกสองครับมาที่เลขชุดนี้นะครับหกสองนะครับ ว่าต่อมานะครับ ในงวดที่สองนะครับหลักสิบสูตรนี้ได้สามกับสี่ครับหลักหน่วยได้สี่กับห้านะครับ จับประกบชุดสองตัวที่ได้คนเด่นที่สี่ชุดนะครับซึ่งในสี่ชุดนี้ก็จะมาหนึ่งชุดนะครับ ทีนี้ท่านผู้ชมมาคำนวณเทียบดูครับ สูตรแรกครับเป็นสูตรหลักสิบนะครับ หลักแสนบนหลักพันหลักสิบบนหนึ่งครั้งบริสิบล่างหน่วยล่างแล้วก็บริเลขคงที่ครับ สี่บวกสองเป็นหกบวกหกเป็นสิบสองบวกหนึ่งคงที่สิบสามได้ตัวแรกคือเลขสาม บวกเพิ่มอีกหนึ่งเป็นสี่ ได้สามกับสี่นี่คือหลักหลักสิบนะครับในงวดที่สองที่ได้ครับต่อมาสูตรสองครับหลักหน่วยบริสิบล่างหน่วยล่างแล้วก็บริสองคงที่อีกครั้ง นะครับสองบวกสองเป็นสี่ บวกเพิ่มอีกหนึ่งเป็นห้าครับ จับคู่นะสองตัวที่ได้ก็จะเป็นสามสี่ สามห้าทำได้สี่สี่ และชุดสี่ห้าครับ ผลที่ออกในงวดที่สองคือศูนย์ สี่ สี่ครับมาที่เลขชุดนี้ครับออกสี่สี่ นะครับ ว่าต่อมานะครับงวดที่สาม ในงวดที่สามครับหลักสิบสูตรนี้ได้หนึ่งกับสองหลักหน่วยก็ได้หนึ่งกับสองนะครับจับคู่ในงวดที่สามได้หนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง สองทำไปสอง หนึ่ง สอง สอง ในงวดที่สามครับออกสอง สอง หนึ่งนะครับ อ่าท่านผู้ชมมาคำนวณนะเทียบดูครับ สูตรแรกเป็นสูตรเด่นหลักสิบครับนำตำแหน่งหลักแสนบนหลักหน่วยครับ บนหลักพันบนหลักสิบบนบนสิบล่างหน่วยล่างบนหนึ่งคงที่ครับนี่คือวิธีคิดสูตรหลักสิบ นะครับ ห้าบวกหกเป็นสิบเอ็ดบวกสี่สิบห้าบวกสามสิบแปด สิบแปดบวกสอง ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดครับบวกกันแล้วได้หนึ่งกับสอง นี่คือเลขเด่นหลักสิบที่ได้ในงวดที่สามครับ ส่วนสูตรสองเป็นสูตรหลักหน่วยครับ นำหลัก หลักหน่วยบนบวกกันหนึ่งครั้งครับสิบล่างบนหนึ่งครั้งหน่วยล่างบวกกันหนึ่งครั้งบวกที่สองคงที่อีกครั้งนะครับ สี่บวกสามเป็นเจ็ด เจ็ดบวกสองเป็นเก้า เก้าบวกสองเป็นสิบเอ็ดครับ บวกไปหนึ่งครับเป็นสอง นะครับในงวดที่สามครับหลักสิบกับหลักหน่วยครับได้เลขตัวเดียวกันเนาะจะเป็นหนึ่งกับสองนะครับจับคู่ได้หนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง สองครับทำได้สอง หนึ่งได้ชุดสอง สอง งวดที่สามครับ ผลที่ออกคือศูนย์ สอง หนึ่งนะครับมาที่เลขชุดนี้นะครับออกสอง หนึ่งครับ ถูกเป็นสามงวดครับ ในสามงวดนะครับสูตรนี้เข้าสองตัวตรงเลยนะครับงวดที่สี่ที่ผ่านมาครับสูตรนี้เข้าตัวกลับนะครับหลักสิบได้สองกับสาม หลักหน่วยได้สี่กับห้าครับจับคู่นะครับได้สาม สี่ออกแปด สี่ สามนะครับ อ่าทีนี้ผู้ชมก็มาคำนวณนะเทียบดูครับนี่จะเป็นที่มาที่ไปนะครับสำหรับสูตรอ่าเลขชุดสองตัวนะครับ สูตรแรกครับวิธีก็นำตำแหน่งหลักแสนหลักพันหลักสิบบนหรือสิบล่างหน่วยล่างบริหนึ่งคงที่ครับ นี่คือวิธีคิดสูตรแรกนะครับหนึ่งบวกเจ็ดเป็นแปด แปดบวกสองเป็นสิบ สิบบวกสาม สิบสามบวกแปด ยี่สิบเอ็ดบวกหนึ่งก็ได้ยี่สิบสองเด่นตัวแรก ที่ได้คือเลขสอง นะครับ บวกเพิ่มไปหนึ่งเป็นสามถูกไหมครับนี่คือเลขเด่นสูตรแรกที่ได้นะครับนั่นคือสองกับสาม ต่อมาครับสูตรสองวิธีคิดหลักหน่วยบนบวกกันหนึ่งครั้ง นะครับสิบล่างบวกกันหนึ่งครั้งหน่วยล่างบวกกันหนึ่งครั้งบวกด้วยสองคงที่ครับหนึ่งบวกสามเป็นสี่ สี่บวกแปดเป็นสิบสองบวกสองเป็นสิบสี่ บวกเป็นหนึ่งเป็นห้าครับ จับคู่ครับสองตัวที่ได้ดินที่สอง สี่ สอง ห้าดินสาม สี่ สาม ห้าครับ วันที่สี่ที่ผ่านมาครับ ออกแปด สี่ สามนะครับมาที่ชุดเลขชุดนี้ครับออก แปด สี่ สามได้สาม สี่นะครับซึ่งมันมาตัวกลับนะครับ สูตรนี้เป็นสูตรเดิมนะครับเป็นสูตรสองตัวนะครับงวดที่แล้วที่ผมจับชุดสามตัวให้ไปนะครับ พลาดนะครับ สูตรที่หลุดก็จะเป็นสูตรที่ได้เจ็ดกับเก้าสูตรนี้หลุดนะครับ สองสูตรนี้ก็ยังเดินดีนะครับ สูตรหนึ่งกับสูตรสองที่ยังเข้านะครับ เห็นไหมครับ ก็เน้นมาที่สี่ชุดนะครับงวดที่แล้วเพราะว่าชนกันอยู่ที่สองสูตรนะครับที่เป็นเลขชุดสามตัวนะครับ ก็ชนที่สี่ชุดนะครับสามตัวงวดที่แล้วนะครับ แต่มาที่คู่นี้นะครับสาม สี่นะครับ เข้าตัวกลับนะครับในคลิปนี้ผมก็จะมาคำนวณให้ผู้ชมกันนะครับสำหรับ เอฟ ซี ที่ตามสูตรกันอยู่นะครับ นี่คือผลคำนวณที่ได้งวดที่แล้วนะครับออกแปด สี่ สาม นะครับ สามตัวในงวดที่แล้วหลุดนะครับ สำหรับท่านที่จะตามสูตรนี้นะครับมาดูกันครับ ทีนี้ผมจะนำเลขจากในงวดนี้ครับก็จะมาตั้งคำนวณด้วยกันนะครับสำหรับที่ตามสูตรนี้ต่อนะครับ วิธีคิดนะสูตรแรกนะครับเป็นสูตรเด่นหลักสิบนะครับ นำตำหลักแสนบนหลักพันครับหลักสิบบนหนึ่งครั้งบนที่สิบหน่วยล่างครับแล้วก็บนเลขคงที่คือหนึ่งนะครับ หกบวกเก้า บวกสี่บวกหก นะครับนำนำมาบวกดูครับหกบวกเก้าเป็นสิบห้าบวกสี่สิบเก้าบวกหก ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ด นะครับ บวกกันแล้วได้ตัวแรกเลขเจ็ด บวกไปหนึ่งครับเป็นแปด ได้เจ็ดกับแปดนี่คือสูตรหนึ่งครับต่อมาสูตรสองนำตำหลักหน่วยบริสิบล่างหน่วยล่างบริสองคงที่ครับ สามบวกเป็นเก้า เก้าบวกหนึ่งเป็นสิบ สิบบวกสอง สิบสอง บวกไปหนึ่งเป็นสาม จับคู่สองตัวที่ได้วันนี้ อย่างที่ชุดคู่ชุดจะเป็นเจ็ดสอง เจ็ดสาม ถ้าแปดมาก็จะเป็นแปดสอง แปดสามครับประมาณนี้เป็นสูตรเดิมนะครับ นี่คือสูตรสองตัวนะครับเด่นสองตัวบนนะครับถ้าเราจะเลือกตามสูตรนี้ต่อนะครับวันนี้เด่นที่สี่ชุดครับ ก็นำไปพิจารณาดูนะครับ เป็นสูตรเดียวกับสูตรนี้นะครับ นี่คือสูตรเดิมหมดแล้วนะครับหลุดสามตัวนะครับมาแค่สองสูตรนี้นะครับจะเป็น คู่สามสี่นะครับออกแปดสี่สามนะครับ ที่ผมมาคำนวณดูในคลิปนี้เป็นสูตรเดิมนะครับสำหรับ เอฟ ซี จะตามสูตรนี้ต่อนะครับ ซึ่งในสี่ชุดนี้ครับเลขชุดที่น่าสนใจสำหรับวันนี้นะผมจะเน้นมาที่ สองคู่นี้นะครับจะเป็นคู่ เจ็ดสอง อีกชุดจะเป็นแปดสองนะครับ นี่คือชุดเด่นนะที่คัดออกมาให้นะครับจากสูตรเดินดีนะสูตรนี้นะครับ เป็นสูตรเดิมนะครับ เป็นสูตรเก่านะครับที่เข้าสองตัวนะครับ อ่านี่คือแนวทางวันวันที่สิบหกธันวานะครับ สุดท้ายนี้ขอ เอฟ ซี ทุกท่านสวัสดีครับแล้วพบกันคลิปหน้าสวัสดีครับ